ประเทศที่มีคนเขมรอยู่มาก ทำไมฝรั่งเศสไม่ตั้งชื่อว่าประเทศเขมร แต่เลี่ยงไปตั้งชื่อว่าประเทศกัมพูชา เรื่องนี้ต้องมีเหตุผล เพราะอะไร สวัสดีครับ เมื่อฝรั่งเศสเข้ามายึดเวียดนามทางตอนใต้ ก็เรียกชื่อดินแดนนี้ว่าโคชินไชน่า โคชินไชน่า รวมดินแดนที่เรียกว่าแคมโบดไว้ด้วย คำว่าแคมโบดมาจากชื่อแคว้นกัมโพชหรือกัมโพชะในอินเดียโบราณ หลักฐานของคำนี้ที่เก่าแก่ที่สุด ในดินแดนประเทศกัมพูชา อยู่ในจารึกปราสาทปักษีจำกรง เมืองเสียมราฐ เรื่องเกี่ยวกับปราสาทปักษีจำกรง ผมเคยเล่าไปแล้ว เนื้อหาที่ผมเล่าไม่เหมือนเรื่องที่เล่าในเขมรนะครับ จารึกมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 15 ปรากฏคำว่าสีกัมวุภูพระพริต ซึ่งกัมวุก็คือกัมพุหรือกัมพุทธ ที่มาของกัมวุกัมพุว่ามาจากฤาษีกัมพุผู้สถาปนาปราสาท เมื่อเติมชาติจะมีความหมายว่าเกิดจาก มาจาก หรือผู้สืบเชื้อสาย สมัยพระนครเขียน กัมพุทว่ากัมวุฒหรือกัมพุชเทศ เพราะเสียงวอ กับเสียงพอ สลับที่กันได้ ยุคหลังพระนครจะเปลี่ยนเป็นกัมพุทธ เสียงเขมรยุคหลังออกเสียงว่ากัมปูเจีย ซึ่งก็คือคำว่ากัมพูชา ตำนานเล่าว่าฤาษีกัมพุหรือท้าวกัมพู สวยัมภู เป็นบุคคลในตำนานผู้สร้างอาณาจักรฟูนัน อาณาจักรเก่าแก่ในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ครอบคลุมดินแดนกัมพูชา รวมถึงไทยด้วย ผมอยากจะให้ดูแผนที่นี้ เขียนโดยมปาวี ในดินแดนเขมรปัจจุบันเขียนว่าแคมโบด ดินแดนที่อยู่สูงทางเหนือของเทือกเขาพนมดงแรก หรือพนมดงรัก เขียนว่า Ancient Cambodia หมายความว่าคำว่ากัมพุชเกิดขึ้นที่อีสานใต้ก่อนฤาษีกัมพุเดินทางมาจากตอนเหนือของอินเดีย มาที่อีสานใต้ก่อน ดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่ปราสาทฮินดู และจารึกอักษรปัลลวะจะพบที่อีสานมากมาย โดยเฉพาะที่จังหวัดอุบลราชธานี พบจารึกเขียนด้วยอักษรปัลลวะ กล่าวถึงพระเจ้าจิตรเสน ผมนำตัวอย่างอักษรในจารึกมาให้ดูเล็กน้อย จะใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายสำหรับท่านที่ต้องการดู และต้องการทราบ รายละเอียดทั้งหมดผมทำไว้แล้ว จารึกปัลลวะของพระเจ้าจิตรเสนพบที่จังหวัดอุบลมากกว่าพบในจังหวัดอื่นๆนะครับ ถิ่นเดิมของพระเจ้าจิตรเสนอยู่ที่เมืองเตย อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดอุบล ท่านอยู่ที่นี่ก่อนจะไปสร้างปราสาทวัดภูที่จำปาสัก ฝรั่งเศสใส่ตัวหนังสือว่า Cambodia ลงในดินแดนโคชินไชน่า เพราะชื่อนี้รู้จักกันมานาน คนในอินเดียคุ้นเคยเป็นอย่างดี เพราะเป็นแคว้นหนึ่งในอินเดีย ถ้าใส่คำว่า Khmer ผู้คนในที่อื่นๆ จะไม่รู้จัก เพราะว่า Khmer เป็นหมู่บ้านหนึ่ง หรือเมืองหนึ่งเท่านั้น ไม่มีสภาพเป็นประเทศ แม้ระยะหลังจะมีกษัตริย์ปกครอง ก็แต่งตั้งโดยชาวสยาม ไม่ใช่กษัตริย์ในเขมร ที่จะทำอะไรได้โดยอิสระ แถมยังถูกกษัตริย์สยามปราบปราม จนต้องทิ้งเมืองเสียมราฐลงมาทางใต้ และทิ้งให้อังกอร์วัดเป็นเมืองร้าง ปราสาทอังกอร์วัดแต่เดิมชื่อ ปราสาทอังกอร์กูย แสดงว่าปราสาทนครวัด คนเขมรไม่ได้สร้างนะครับ เรื่องการบังคับสยามให้ยกพระตะบอง ศรีโสพล เสียมราฐ และเกาะกงไปให้ฝรั่งเศส ผมจะไม่ขอพูดถึง เพราะเราทราบกันดีอยู่แล้ว จะขอพูดถึงการให้อิสรภาพแก่ดินแดนนี้ ก็จำเป็นต้องตั้งชื่อประเทศให้ ฝรั่งเศสไม่สามารถตั้งชื่อว่าประเทศเขมร เพราะคนเขมรเป็นกลุ่มคนจำนวนน้อย เป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้สร้างปราสาทใดๆเลย ผู้ที่สร้างปราสาทคือชาวกัมพูชที่มาจากอินเดีย โดยร่วมกับทาสที่เป็นคนท้องถิ่น ซึ่งชาวกัมพูชจำเป็นต้องนำมาใช้เป็นแรงงาน แรงงานเหล่านี้ไม่ได้มีสภาพเป็นลูกจ้าง ไม่ได้รับเงินค่าจ้างเหมือนในสมัยนี้นะครับ ทุกคนเป็นแรงงานทาสทั้งสิ้น ผมเคยอ่านจารึกมีคำกล่าวถึงทาสที่หลบหนี2 คน ถ้าใครเจอขอให้บอกด้วย ถ้าตามจับได้ก็คงจะรู้ว่าจะเอาทาสไปทำอะไร ฉะนั้นทาสหลบหนีจึงมีน้อยมาก เมื่อจะตั้งชื่อประเทศจึงไม่อาจตั้งชื่อว่าประเทศเขมร แต่เลี่ยงไปตั้งชื่อว่าประเทศกัมพูชา ในอีสานใต้ก็มีกัมพูชโบราณด้วย คำว่าประเทศกัมพูชา จึงทำให้คนเขมรปัจจุบันเคลมว่าอีสานใต้เป็นดินแดนส่วนหนึ่งของตน ความจริง คนใน3จังหวัดอีสานใต้เป็นชาวขอม เป็นคนที่ไปเป็นกษัตริย์ในเขมร คนเขมรถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเขมร ปัจจุบันคนเขมรเข้าใจว่าความเจริญจากเมืองพระนครแผ่ขยายขึ้นมาทางเหนือ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิด ความจริงคือ อีสานใต้เจริญมากกว่าในเขมร เมื่อสร้างปราสาทพระวิหาร ปราสาทหินพิมาย ปราสาทหินพนมรุ้งเสร็จแล้ว จึงขยายอาณาเขตลงไปทางใต้ ทำไมจึงต้องลงไปทางใต้ ผมเล่ามาหลายครั้งแล้วว่า เพราะไปให้ใกล้ช่องแคบมะละกา ที่เป็นเส้นทางการเดินเรือค้าขายระหว่างอินเดียกับจีน เมื่อตั้งชื่อประเทศกัมพูชา คำว่ากัมพูชาจึงเป็นชื่อประเทศ ผู้ที่อยู่ในดินแดนกัมพูชาเป็นชาวเขมร ปัจจุบันมีชาวเวียดนาม และชาวจีนบ้าง มีสาวชาวเขมรบอกว่า อย่าเรียกตนว่าเป็นเขมร อยากให้เรียกว่าเป็นชาวกัมพูชา ถ้าเรียกว่าชาวกัมพูชา ต้องมีเชื้อสายแขกกัมพูช ซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้ว สาวเขมรคนนี้ต้องพิสูจน์ว่าเป็นลูกหลานชาวกัมพูชที่มาสร้างปราสาท ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ ก็เป็นชาวเขมรเหมือนเดิมดีแล้ว สรุปว่าฝรั่งเศสตั้งชื่อประเทศเขมรไม่ได้ มีแต่ไทยกับลาวที่เรียกว่าประเทศเขมร นอกนั้นเรียกกัมพูเชีย เมื่อเร็วๆนี้มีข่าวรัฐมนตรีวัฒนธรรมเขมรไปพูดที่ UN ว่า ปราสาทวัดภูม่านฟ้าเลียนแบบปราสาทนครวัด แสดงว่าไม่รู้ว่าพระเจ้าสุริยวรมัมที่สองผู้สร้างปราสาทนครวัดเป็นชาวบุรีรัมย์ วันนี้ชาวของบุรีรัมย์กำลังสร้างปราสาทที่ใหญ่กว่านครวัด ก็ทำเป็นโวยวาย ผมมีเรื่องเขมรเล่าให้ฟังอีกเยอะ ค่อยๆเล่าไปอีกหลายๆตอน ถ้าพูดมากจะยาวไป เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ก่อน วันนี้ สวัสดีครับ